ยนตร์เข้าชิง ห้า รางวัลออสการ์ เมื่อเจ้าตัวยอมรับค่าจ้างจากการถ่ายทำที่กินเวลาถึง เจ็ด เดือนเพียง หกหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นค่าจ้างขั้นต่ำที่สุดที่สมาคมนักแสดงในสหรัฐยอมรับ เพื่อจะได้ร่วมงานกับมาร์ติน สกอร์เซซีผู้กำกับที่เขาชื่นชอบ สิ่งที่ตอบแทนจากการทุ่มเทให้กับบท ตั้งแต่การเลียนแบบท่าทางและเสียงพูดอย่างสมจริง ก็ส่งให้เขาเข้าชิงออสการ์สาขานักแสดงสมทบชายในที่สุด บ่อยครั้งที่ดาราแถวหน้าของฮอลลีวูดยอมลดค่าจ้างหลายล้านดอลลาร์เพื่อร่วมงานในโปรเจกต์ที่ตนสนใจ ทั้งตอนที่จอร์จคลูนีนักแสดงผู้จบการศึกษาด้านวารสารศาสตร์ เคยปฏิเสธค่าตัว สิบห้า ล้านดอลลาร์ เพื่อมารับค่าตัวไม่กี่แสนเหรียญในการแสดงและกำกับ Good Night and Good Luck ภาพยนตร์ตีแผ่การทำหน้าที่ของสื่อภายใต้ความกดดันของอำนาจรัฐ
We're gonna go right.
หรือครั้งที่แซนดราบูลล็อกยอมรับค่าตัวครึ่งหนึ่งจากรายได้ปกติที่ สิบ ล้านดอลลาร์ เพื่อรับบทแม่เลี้ยงใจบุญใน The Blind Side หนังชีวิตสุดฮิตแห่งปี สองพันสิบ ซึ่งถือเป็นผลงานที่ทำให้วงการหันมาจับตาเธอในฐานะนักแสดงดราม่าแทนภาพลักษณ์ดาราหนังตลกที่คุ้นตา จนเธอได้รับการเสนอชื่อชิงออสการ์ทั้งจาก The Blind Side และผลงานล่าสุดอย่าง Gravity หนึ่งในตัวเต็งออสการ์ปีนี้ คนดังที่ขึ้นชื่อเรื่องการไม่ได้ให้ความสำคัญกับค่าจ้างอีกคน จนเป็นตำนานของฮอลลีวูดคือเคียนู รีฟผู้ยอมลดค่าจ้างจากการแสดงใน The Devil's Advocate หนังตีแผ่ความฉ้อฉลในกระบวนการยุติธรรม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นเงินถึง ห้า ล้านดอลลาร์ เพื่อให้ผู้สร้างนำเงินส่วนของเขาไปว่าจ้างอัลปาชิโน นักแสดงเจ้าบทบาทมาสวมบทสำคัญในหนัง
But they all have something unique to bring to the team.
และ ยอมหักค่าตัวถึงร้อยละเก้าสิบ เพื่อให้โปรดิวเซอร์ใช้เป็นค่าตัวยีนแฮกแมนนักแสดงรางวัลออสการ์มาร่วมแสดงใน The Replacements หนังตลกปี สองพัน และยังนำกำไรจากส่วนแบ่งทั้งหมดที่เขาได้รับจาก The Matrix สองภาคสุดท้าย ซึ่งคิดเป็นเงินถึง เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ ให้กับทีมงานผู้ออกแบบการแต่งกายและ Special Effect เพราะเขาคิดว่าเป็นกลุ่มคนที่ควรได้รับการยกย่องที่สุดในความสำเร็จของหนังไซไฟปี สองพันสาม เรื่องนั้น อีกปัจจัยที่ส่งให้นักแสดงชั้นนำของฮอลลีวูดยอมรับค่าจ้างที่น้อยลง มาจากสภาพเศรษฐกิจตกต่ำที่บังคับให้ผู้สร้างทำทุกวิถีทางเพื่อจำกัดงบประมาณการผลิตทำให้ทุกวันนี้การว่าจ้างดารานำด้วยค่าแรงระดับ สิบ ล้านดอลลาร์มีให้เห็นน้อยลงทุกที แต่หันมาเปลี่ยนรูปแบบการว่าจ้าง เป็นการให้ส่วนแบ่งกำไรหลังหนังออกฉายแทน ซึ่งตัวอย่างความสำเร็จของวิธีนี้ คือครั้งที่ทอมครูซยอมลดค่าตัวระดับ ยี่สิบห้า ล้านเหรียญเพื่อกลับมาสวมบทอีธานฮันต์สายสืบคนดังใน Mission Impossible ภาค สี่ และขอรับส่วนแบ่งกำไรหลังจากหนังออกฉาย ซึ่งปรากฏว่าหนังทำเงินทั่วโลกได้กว่า เจ็ดร้อย ล้านเหรียญ และส่งให้เขากลายเป็นนักแสดงที่ทำเงินสูงสุดของปี สองพันสิบสอง ในที่สุด บางครั้งนะคะการยอมลดค่าตัวลงก็ยังหมายถึง